Me at the
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม
ก็ต้องกราบสวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กับบ่าวฟุกคนเดิมเพิ่มเติมมาอยู่กันในเกม Muyong Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตใหม่เข้ามาก็คือกระบอง Obito V สาม นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำให้ดูว่าพลังจะเป็นยังไงแล้วก็ผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะว่ากระบองเนี่ยเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมา reaction แบบสดๆกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่กดไลค์คลิปนี้ขอให้ดวงดีในการหาของต่างๆกดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมวิธีแรกครับวิธีการทำกระบอง Obito V สาม ให้เรามาที่เกาะแรกตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ มาตรงนี้ครับมันจะมี อาร์ เอ พี ซี ครับซอมบี้ครับนี่ฮะมันจะเป็นตัวที่แบบว่าสุ่มไอเทมต่างๆภายในเกมนะราคาหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยต่อการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับนี่ฮะนะมันจะมีไอเทมในเกมบางอันก็ไม่มีนะครับผมนี่ฮะนี่ให้เราสุ่มไปหาชิ้นนี้อย่างแรกเลยก็คือ Red Orb นะครับนี่ฮะแล้วก็อย่างที่สองคือ Orb Red นะครับผมแล้วก็อย่างที่สามคือ Blue Eye นี่จะเป็นลูกตาแล้วก็อย่างที่สี่คือเนื้อโอบิโตะนะครับนี่จะเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็อย่างที่ห้าคือกล่องของขวัญโอบิโตะหรือว่า gift โอบิโตะนะครับนี่จะเป็นกล่องนะครับผมนี่ฮะนะพอเรามีแล้วนะครับนะเราก็ทำการเก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะครับผมนี่ฮะเก็บไปเลยครับผมอ่ะเก็บไปมีเท่าไหร่เก็บให้หมดครับจากนั้นครับพอเราเก็บเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมให้เราครับมาที่เกาะข้างหลังเกาะแรกก็คือเกาะตึกสีชมพูนี่ มันจะเป็นเกาะที่อยู่ข้างหลังเกาะแรกตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ข้างหลังเกาะแรกเลยนะครับ เราก็เดินทางไปที่เกาะนั้นเลยครับคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะคือเกาะตึกสีชมพูนะครับผมนะครับแดดไปแดดไปเรื่อยๆแล้วก็จากนั้นครับเราพอเรามาถึงแล้วนะครับนะให้เรามาที่ตรงนี้มันจะมีป้าย drop อยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะ นี่มันจะมีป้ายตรงนี้ครับผมนะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้หน่อยครับมันจะมีกล่องให้เราซื้อนะครับนี่ฮะ กล่องของขวัญตรงตึกนะครับเราก็ซื้อไปเลยนะครับ หนึ่งพัน ล้านบาทนี่ซื้อไปเลยครับนี่ฮะ พอเราซื้อมาแล้วครับคุณผู้ชมมันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับแล้วเราก็มากลางเกาะครับผมมาที่กลางเกาะครับแล้วก็จากนั้นครับเราก็เอากล่องเนี้ยมาเสกบอสโอบิโตะนี่ นี่นี่คือบอสโอบิโตะนะคุณผู้ชมนี่เราก็ spawn ไปเลยครับโดยการใช้กล่องของขวัญครับทำการเสกไปแล้วครับผมจะว่าไปเสกไงอ๋อเราต้องไม่ต้องไม่ต้องถือนะครับนี่ฮะนี่โอ้โหตัวยักษ์ใหญ่นะครับตัวสีแดงด้วยนะครับมีหนวดด้วยโอเคก็นี่ฮะเราก็จัดการบอสตัวนี้ไปเลยบอสสุดหล่อนี่ให้เราเนี่ยทำการจัดการบอสโอบิโตะครับเพื่อหา Orb คามุย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามด้วย Red Eye ครับนี่ฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ลูกตาแดงนะครับเนตรวงแหวนของโอบิโตะนะครับนี่ฮะนะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยพอเรามีครบทุกอย่างแล้วเราก็อ่ะเก็บใส่กระเป๋าแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกันนะครับผมเอาละครับก็ตอนนี้ก็ได้ของครบทุกชิ้นแล้วนะครับนี่ฮะนะนี่ ออฟเลสแล้วก็ตามด้วยออฟคามุยนี่ครับออฟคามุยหน้ากากแตกนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยครับนี่ฮะออฟคามุยแล้วก็เลดไอนะครับเออเลดไอไม่ใช่ออฟเลสนะครับโอเคก็พอเรามีครบทุกอย่างแล้วเราก็ reset กลับไปเกาะแรกเลยครับผม อ่ากลับไปที่เกาะแรกครับแล้วก็ไปที่โลกสองครับผมนี่วิธีการไปโลกสองเลยก็คือให้เราเนี่ยนะครับมาที่ประตูไมค์ครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ warp ไปที่เกาะอันนี้ฮะฉลามหรือไม่ก็นี่ มันจะมีเกาะข้างเกาะอีเวนต์เนี่ยข้างหน้าคือเกาะอีเวนต์ใช่ไหมแล้วก็เกาะไปโลกสองจะอยู่ทางนู้นนะครับมันจะเป็นเกาะต้นคริสต์มาสเยอะๆนะครับเนี่ย หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับโลกสองเนี่ยเราต้องฟาร์มเวลให้ถึงหนึ่งแสนนะครับง่ายๆฟาร์มเวลครับผมนี่ฮะพอเราฟาร์มเวลถึงหนึ่งแสนแล้วก็ warp ไปได้เลยนะครับผมนี่ฮะโลกสอง เอาละครับก็หลังจากที่เรามาโลกสองแล้วนะครับนี่ฮะนี่คือหน้าตาโลกสองนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตี monster ตรงนี้นะครับ monster ตัวนี้นะครับที่มีปีกมังกรเนี่ยนะครับมันจะ drop สิ่งนี้ไม้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะเป็นไม้หน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยครับคุณผู้ชมพอเราได้ไม้แล้วนะครับนี่ฮะแล้วก็ต่อไปครับให้เราไปหาไม้แข็งนะครับมันจะเป็นไม้แข็งแบบนี้นะครับวิธีการหาเลยมาที่เกาะแรกโลกสองครับแล้วก็จากนั้นเราก็ไปที่เกาะ limited ข้างหน้าเกาะแรกนะครับ นี่แดดไปเรื่อยๆครับจะเจอเกาะบอสแล้วก็เกาะ limited เนาะ แดดไปอีกครับ แดดไปเรื่อยๆครับมันจะเจอเกาะต้นไม้ใหญ่นี่เกาะนี้เลยนะครับแล้วก็มาที่นี่ครับมาที่นี่ครับแล้วก็ตี monster ฝั่งนี้นะครับมันจะ drop เป็นไม้แข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็ตีไปเลยจนกว่าจะได้ไม้แข็งนะครับหลังจากที่เราได้ไม้แข็งนะครับเราก็ตามด้วยไม้อ่อนนะครับนี่ฮะในโลกสองครับเราก็ฆ่าตัวตายกลับไปที่โลกที่โลกสองเกาะเกาะแรกเออเกาะแรกนะครับอ่ะพอเรากลับมาที่เกาะแรกแล้วนะครับเราก็มาที่ข้างหลังเกาะแรกครับผมนี่ฮะ นี่ มาที่ข้างหลังเกาะแรกครับมันจะมีเกาะที่อยู่ตรงนู้นนะเห็นไหมนะครับ อ่าข้างหลังเกาะแรกโลกสองครับแล้วก็เด็ดเด็ดไปครับข้างหลังครับแล้วก็จากนั้นจะเป็นเกาะอย่างนี้นะครับพอเรามาถึงแล้วครับเราก็ลง dungeon ไปแล้วครับคุณผู้ชมนะครับลง dungeon ไปเลยนะฮะเอาละครับก่อนหลังจากที่คุณผู้ชมมาแล้วนะครับนี่ฮะให้เราเนี่ยเข้ามากดตรงนี้อุนจิวะโอบิโตโอบิโตอุนจิวะนะครับนี่ฮะไอตัวหน้ากากตรงนี้นะครับผมนี่ฮะกดไปเลยครับผมปึ๊บ พอเรากดเสร็จแล้วนะฮะจากนั้นเนี่ยนะมันจะมีบอสโอบิโตเกิดมานะครับนี่นะเราก็ทำการตีบอสโอบิโตได้เลยนะครับนี่ฮะโอบิโตครับมันจะ drop เป็น ทรงผมนะครับหรือว่าหัวก็ไม่รู้ครับนี่ฮะโอบิโตโอบิโต H A I R ครับนี่ฮะแล้วก็หาสิ่งนี้แล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้นะครับ Limited Orb นะครับนี่ นะฮะ Limited Orb จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่เราก็หาไปเลยแล้วก็ทรงผมนะครับทรงผมโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน Limited Orb เนี่ยนะครับ Orb Limited ไม่แน่ใจว่าโอกาสเท่าไหร่นี่หาไปเลยครับทรงผมกับ Orb Limited นะครับนี่ทรงผมนี่มองไม่เห็นอาจจะเป็นทรงผมสีดำนะครับพอเราได้แล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยครับผมนี่วิธีการตีก็คือให้เราใช้ผลไก่ ผลไก่จะดีมากครับเพราะว่าตีแรงมากแล้วก็อัพ stat ผลไก่นี่ พอตีเสร็จแล้วเราเกลือใช่ไหมเราก็กด R รีรีตรงนี้นะครับผมมันจะรีใหม่หรือว่าจะเริ่มใหม่หรือใครที่ได้แล้วก็สามารถกดข้างบนได้มันจะเป็นการออกเซิร์ฟนะครับผมนี่ออก dungeon เพื่อมาเซิร์ฟธรรมดานะครับนี่ฮะนี่ก็เป็นวิธีการหาของต่างๆเดี๋ยวเรามาดูอย่างสุดท้ายกันดีกว่าครับผม เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูสองอย่างสุดท้ายกันดีกว่าก็คือกระบองโอบิโตะ วี หนึ่ง กับ วี สอง ครับผมซึ่งบอกเลยว่าสองอย่างนี้ทำง่ายมากก็คืออย่างแรกเลยก็คือ วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง ก็ให้เราไปที่เกาะ R ตรงนี้ข้างหลังเกาะแรกเกาะตึกสีชมพูครับนี่ครับไปเลยครับผมนะครับนี่พอมาถึงแล้วครับให้เราหาเนื้อโอบิโตะจากการตี monster พวกนี้นะครับ เจ้าพวกนี้มันจะ drop อาเนื้อโอบิโตะโอกาส drop อยู่ที่เท่าไหร่นะลืมเลยนะครับผมนี่ฮะมันก็สามารถดูตามป้ายได้นะครับตีไปเลยจนกว่าจะได้นะครับผมนี่ฮะโอกาส drop อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับก็หน้าตาเนื้อจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะที่จริงแล้วก็สามารถไปสุ่มที่เกาะแรกโลกหนึ่งก็ได้นะครับนี่ฮะนะฮะแล้วก็อย่างต่อไปที่เราต้องใช้เลยก็คือกล่องโอบิโตะนะครับนี่มันจะอยู่ใกล้กับป้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินมาตรงตึกสีชมพูตรงนี้นะครับมันจะมีกล่องให้เราซื้อนี่นะครับเราก็ซื้อเลยครับผมนี่ พอเราซื้อมาแล้วจะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็จะมีเนื้อแล้วก็จะมีกล่องนะครับพอเรามีสองอย่างนี้เราก็กลับไปที่หน้าเกาะแรกเพื่อไปเกาะอีเวนต์ครับผมนะฮะไปเลยครับเกาะอีเวนต์ข้างหน้าเกาะแรกครับผม นี่ครับมาที่เกาะอีเวนต์เกาะแรกโลกหนึ่งครับผมนี่ฮะอ่าต้องบอกว่าหน้าเกาะแรกโลกหนึ่งสิครับนี่ฮะเกาะอีเวนต์นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเกาะอีเวนต์เนี่ยมันจะมีโอบิโตะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จากนั้นเราก็ทำการเอาเนื้อกับกล่องนะครับกดซื้อได้เลยนะครับเราก็จะได้ วี หนึ่ง มานะครับเอาละครับก็ต่อไปก็จะเป็น วี สอง นะ วี สอง ก็วิธีการทำให้เราเนี่ยหากล่อง gift นะครับนี่เดี๋ยวผมจะบอก วี สอง แล้วกันนะครับผมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกระบอง วี สอง กันดีกว่าก็คือนี่ฮะอย่างแรกเลยเราต้องไปหา วี หนึ่ง มาก่อนแล้วก็ทำ วี สอง นะครับอ่ะวิธีการทำครับก็คือให้เราเนี่ยไปที่เกาะตึกตรงนี้นะครับข้างหลังเกาะแรกเลยครับผมนี่ มันจะอยู่ด้านหลังเกาะแรกนะครับแล้วก็ไปเลยครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยพอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็มาซื้อกล่องตรงนี้นะครับนี่มาที่ตรงนี้ครับมันจะมีประตูไหมครับมีป้ายนะครับแล้วก็มีตึกตรงนี้นะครับเรามาตรงตึกตรงนี้นะครับเพื่อทำการซื้อกล่องนะครับซื้อไปเลยหนึ่งกล่องนี่ พอซื้อเสร็จแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าหนึ่งกล่องแล้วก็ซื้อเพิ่มครับ ซื้อเพิ่มมาเยอะๆนะครับแล้วก็มาเสกบอสตรงนี้นะครับผมกล่องตรงนี้นะนี่มาเสกบอสตรงนี้เลยนะครับจะมีบอสโอบิโตะเกิดมาแล้วก็ตีบอสไปเลยครับผม ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะ drop ออฟคามุยแล้วก็ตามด้วย Red Eye นะครับนี่ฮะ Red Eye ลูกตาแดงแล้วก็ออฟคามุยเดี๋ยวผมขอตีก่อนนะครับเวลาเสกไม่ต้องถือนะคุณผู้ชมนะครับนี่ตีไปเลยโอกาส drop อย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆนะครับผมนะครับนี่ออฟคามุยนะครับนี่จะเป็นหน้ากากแตกนะครับโอกาส drop อย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Red Eye ออฟคามุยหาไปเลยสองอย่างนี้พอเราได้เสร็จแล้วนะครับเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยครับคุณผู้ชมนี่เก็บใส่กระเป๋าไปเลยนะพอเก็บเสร็จแล้วเราก็ฆ่าตัวตายไปกลับไปที่เกาะแรกครับแล้วก็ไปที่โลกสองครับผมนะฮะ อ่ะมาที่เกาะแรกเสร็จแล้วนะครับ ไปที่โลกสองครับอยู่ข้างเกาะอีเวนต์นะครับเกาะนี้เลยนะครับผมอ่าใกล้กับเกาะท้องฟ้านะครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็ทำการมาที่ตรงนี้นะครับกดคุยกับ เอ็น พี ซี ครับแล้วก็เลเวลหนึ่งแสนถึงจะไปได้นะครับแล้วก็ไปแล้วครับโลกสองเอาละครับก่อนหลังจากที่เรามาที่โลกสองนะฮะก็ให้เราเนี่ยมาที่ตรงนี้ครับอ่าเกาะแรกโลกสองจะมีตรงนี้นะครับให้เราหาไม้ครับผมนี่หาไม้ไปเลยนะครับจากการตี monster นะครับเราก็จะได้ไม้ชิ้นนี้มานะครับพอเราได้ครบแล้วนะครับนะเราก็มาที่เกาะ limited นะครับอ่ามันจะอยู่ที่โลกสองครับนี่ฮะข้างหน้าเกาะแรกเลยเกาะ limited นะครับมาเลยครับ นี่ฮะ พอมาถึงแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับมุมนี้เลยนะครับมันจะมีอ่าตัวนี้อยู่นะฮะนี่สิ่งที่เราหามาเมื่อกี้เนี้ยที่โลกหนึ่งอ่ะแล้วก็ออกมาให้หมดครับนี่ฮะ กิฟโอบิโต Red Eye of Kamui นะครับนี่ฮะเอาออกมาให้หมดเลยนะครับโอ้โหรู้สึกว่าเซิร์ฟ ping กันเนี่ยนะครับแล้วก็ตามด้วยอะไรนะครับแค่นี้แหละครับกระบอง วี หนึ่ง เออแค่นี้แหละครับนี่ฮะ ของที่ต้องใช้ครับก็มีประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมพอเรามีปุ๊บเราก็สามารถซื้อได้เลยนะครับนะแล้วก็ไอเทมก็จะหายไปนะฮะ หลังจากที่เราได้กระบอง วี หนึ่ง กับ วี สอง แล้วเราก็มาที่เกาะแรกโลกสองครับผมนี่นะฮะแล้วเราก็เดินมามุมนี้นะครับ เดินมามุมนี้เลยนะครับแล้วก็เด็ดมาครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะมีมุมนี้นะครับเราก็หันไปตรงนี้นะครับนี่หันไปตรงนี้ครับแล้วก็จากนั้นเราก็หันหน้าไปแล้วก็เด็ดไปข้างหน้าครับ ถ้าเราไม่เด็ดเนี่ยมันจะมองไม่เห็นอะไรครับเราต้องเด็ดไปก่อนครับมันจะเจอเกาะยักษ์ครับผมนี่ เกาะที่มีรูปปั้นยักษ์ครับพอเรามาถึงแล้วนะครับให้เรามาที่รูปปั้นตรงนี้นะครับ รูปปั้นฝั่งนี้นะครับนี่ไอตัวนี้เลยมันจะมีโอบิโตะยืนอยู่นะครับนี่แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีเลยนะครับของทุกอย่างที่เราหามาได้แล้วก็ออกมาเลยครับผมนะครับเอาออกมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับโอเคครบไหมอ่ะอย่างแรกเลยนะฮะก็คือ หัวโอบิโตะหรือว่าทรงผมนะครับอย่างที่สองคือ blue eye นะครับเนี่ยลูกตาแล้วก็อย่างที่สามคือ red eye แล้วก็ตามที่อย่างที่สี่ก็คือคามุย orb นะครับแล้วอย่างที่ห้าคือ orb limited แล้วก็อย่างที่หกคือนี่ฮะ กล่องโอบิโตะอย่างที่เจ็ดคือเนื้อโอบิโตะนะครับอย่างที่แปดคือเนื้อทำอาคือไม้ธรรมดาแล้วก็ไม้แข็งนะครับแล้วก็ตามด้วย red eye red orb yellow เออเริ่มมั่วแล้ว <laughs> นะฮะอ่ะพอเรามีครบทุกอย่างแล้วเราก็สามารถ craft ได้เลยนี่โอ้โหวิ่นะมาดูกันดีกว่าว่าพลังจะเป็นยังไงผมขอฆ่าตัวตายหน่อยแล้วกันนะครับนะผมก็อยากจะเห็นพลังของ R Obito วี สอง ก็สินะครับเดี๋ยวผมจะอัพ strength นะครับอัพ strength เป็นค่าดาบให้หมดเลยนะครับมันน่าจะใช้ค่าดาบนะผมนี่ นะฮะ โอเคนะครับโอ้โห เพิ่งมาเคยเห็นครั้งแรกด้วยนะฮะนี่อัพไปเลยค่าดาบปึ๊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 บปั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 ๊บโอเค นะครับ โอเคครับมาดูกันนะครับว่า skill จะเป็นยังไงนะครับไปกันที่เกาะนู้นกันดีกว่านี่เกาะ limited ไหนดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับยังไม่เคยเห็นหน้าตาเลยครับผมนะฮะนี่โอ้ยหน้าตานี่เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับผมนะฮะ เออมันก็เหมือนมันก็คือกระบองธรรมดานี่แหละแต่ว่า skill มันน่าจะเปลี่ยนไปโอเคก็การฟัน การฟันไม่น่าเปลี่ยนนะคุณผู้ชมส่วน skill แรกครับ โอ้ยอะไรวะหายตัวแล้วก็ ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ บึ๊บอ๋อเป็นการโจมตีนะครับหายตัวแล้วก็โจมตี บึ๊บนี่นะฮะแต่รู้สึกว่าอาจจะไม่แรงหรือเปล่านะครับเออนี่ ผลไก่ยังแรงกว่าเยอะเลย <laughs> ท่าที่หนึ่งนะครับนี่คือท่าที่หนึ่ง นะการฟันนะครับส่วน skill ที่สองครับทำอะไรได้ เป็นการยิงคลื่นนะครับโอ้โหยิงไกลได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็คลื่นนี้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่าผลไก่จะแรงกว่าเนาะเออโอเคหรือว่ามันต้องอัพอะไรวะอัพค่าหมัดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับที่ไม่แรงเพราะเราอัพค่าดาบหรือเปล่าแต่ผมขอเช็คก่อนเอาละครับก็รู้สึกว่าจับค่าหมัดเนี่ยไอ้ค่าดาบเนี่ยแหละถูกแล้วนะครับค่าค่าหมัดเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนะก็โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะโอเคท่าที่สาม โอ้ยอะไรวะเนี่ย กำแพงหนามนะครับท่าที่สามโอ้แต่ว่ารู้สึกแรงเลยรู้สึกได้เลยว่าแรงมากครับผม ไหนดูซิกำแพงหนามนะครับนี่ โอ้อย่างเท่ครับนี่ฮะท่านี้นะครับผม โอเคต่อไปท่าที่สี่ ท่าที่สี่มีใหม่ท่าที่สี่รู้สึกว่าจะไม่มีครับผมเออท่าตัว C เนาะเมื่อกี้ท่าตัว C อันนี้ท่าตัว C ท่าที่สามโอเคท่าที่สี่มีไหม ว่าท่าที่สี่มีนะครับโอ้ยโอ้ยรู้สึกว่า มันจะมี cutscene นะครับ เออ ทำอะไรวะเป็นโซ่ฮะ เหมือนจะเป็นโซ่ครับผมแล้วก็มีออร่าออกมาแล้วก็โอ้โห นะครับ มันจะโจมตีคู่ต่อสู้เรื่อยๆครับผมนี่ มันเป็นโหมดเปิดเปิดร่างครับแล้วมันก็จะโจมตีด้วยเฮ้ยนะครับได้นี่ด้วยได้หัวสุกุนะเฉยนะครับโอเคโหละโคตรนานเลยนะครับ โคตรนานเลยกลับร่างได้ไหมกลับร่างไม่ได้นะครับนี่ แค่เรายืนเฉยๆมันก็ตีให้เราเราแล้วอ่ะนะครับผมนี่ skill เปลี่ยนไปไหม ท่าแรกไม่ได้เปลี่ยนส่วนท่าสอง ท่าสองว่าไงเปลี่ยนไหมท่าสองท่าสองไม่ออกมาท่าสาม ท่าสามเอ้ยโอ้โหท่าสามเปลี่ยน เป็นการใช้คามุย แล้วก็มีกล่องอะไรวะเฮ้ย งง ยัดเจ้ เฮ้ยโคตรเท่นะครับผม สุกุนะอยู่ในอาณาเขตของเราเนี่ยเนี่ยเจอคามุยเข้าไปเนี่ยนะครับเนี่ยวงแหวนนะครับเออนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าใช้ไงวะเฮ้ยผมงงว่ะเออพลังแม่งโคตรน่ากลัวเลยครับผมอย่างก็ปีศาจนะฮะที่จริงแล้วผมเป็นพระเอกหรือว่าเทวดานะครับแต่ผมไม่อยากเป็นปีศาจเออดูดิเนี่ยวงแหวนนะครับท่าสองมันจะเปลี่ยนไหม ท่าสองอะกดไม่ติดนะครับอ่ะท่าสี่ ท่าสี่ไม่มีอะไรนะครับโอ้โหน่ากลัวจริงเดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อนนะเออเอากลับมาแล้วนะครับเออ เราอยู่บนอากาศเฉยนะครับเอา skill ก็หายไปด้วยงงเลยตัว F มีไหมตัว F ตัว F ไม่แน่ใจตัวตัว G ไม่มีตัว B ว่าไงโอ้ยมีตัว B ด้วย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะเป็นการ warp นะครับผมตัว B นะครับเออคล้ายกับกระบองโอบิโตะ วี สอง เป็นการ warp เนาะนี่ ไหนดูซิ warp ไงเออ ตัว N มีไหมตัว N ไม่มีตัวตัว M ตัว M ก็ไม่มีครับหมดแล้วมั้งเนี่ย skill นะครับก็จะมีทั้งหมด Z X C V แล้วก็ B นะครับ B ไปทำอะไรไม่รู้ครับ B นะครับเออนะคือถ้าเกิดว่าอยากได้ skill อื่นก็ต้องกดร่างนี้ก่อน นะครับแปลงร่างก่อนถึงจะ skill มันถึงจะเปลี่ยนไปนะครับเออส่วนไม่รู้ว่ามีพลังอะไรเพิ่มเติมไหมก็สามารถเม้นมาได้ครับผมใครที่แบบว่ากดอะไรก็มันมีท่าเนาะนี่ แต่ผมกดแล้วมันมีแค่นี้นะครับเออ ไม่เข้าใจไอ้ท่าตัว B เลยว่ามันคืออะไรวะเออท่าตัว B งงเลยนะครับอ่าแต่ที่แน่ๆเหมือนจะวับหรือเปล่าเออนี่ฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยพลังของโอบิโตะนะครับไม่รู้ว่ามันมีท่าอื่นอีกไหม หมดแล้วมั้งเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับเออโอเคถือว่าพลังที่ใช้ได้เอาละครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ด้วยเอาละครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า